บุญใหญ่สุดอลังการกับงานประจำปี ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการขอพรหลวงพ่อสามพี่น้องและหลวงพ่อพัดพุทธสโรณวัดยางศรีเจริญตำบลหาดอาษาอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาท กำหนดงานในวันเสาร์ที่ 23 และวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ตรงกับวันขึ้น 14 ค่ำและวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 มหรสพสมโภชดูฟรีชมฟรีตลอดงาน วันเสาร์ที่ 23 มีนาคมในภาคกลางวันชมการแข่งขันฟุตบอลรอบคัดเลือก งานในภาคกลางคืน
เฮ้ย ฮัชเชอร์ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกคณะอนันต์ไวยขนอง
นี่มึงจงหยุดนะ อีข้างจะไปไหนโถมึงไปน้องไม่ได้ หยุดเดียว ตื่นเช้าทุกทีกูเห็นมึงดีแต่เที่ยวแต่งตัว หวาดเสียวลึกซึ้ง
ร่วมสนุกสนานกับรำวงย้อนยุควงชาดอชัยนาท
เชิญทุกท่านหญิงชายเชิญมายกย้ายกับสาวรำวงเชิญทุกท่านหญิงชายเชิญมายกย้ายกับสาวรำวงเชิญขึ้นมารำโค้งชะชะเชิญขึ้นมารำโค้งกับสาวรำวงรำวงย้อนยุค
ลุ้นรางวัลกับเกมมหากุศล วันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมในภาคกลางวันพิธีทอดผ้าป่าสามัคคีและชมการแข่งขันฟุตบอลรอบชิงชนะเลิศมีลิเกในภาคกลางวันชมลิเกคณะณัชชานนท์ชัยอนันต์ งานในภาคกลางคืน
แสดงแล้วจ้า
ชมสุดยอดมาตรฐานลิเกไทยลิเกคณะณัชชานนท์ชัยอนันต์
มึงทำแบบนี้เร็วสามบัดสีอดสู ไม่อยากจะกล่าว เอามาเกิน แม่ช่างเอา เหลือเกิน น้องกู
ปะทะภาพยนตร์จอยักษ์จากทีมงานบางโพภาพยนตร์ ลุ้นรางวัลกับเกมมหากุศลเปิดจองร้านค้าในวันที่ 21 มีนาคม 2567 คณะกรรมการวัดและชาวบ้านวัดยางศรีเจริญทุกท่านร่วมกันจัดงาน อย่าลืมและอย่าพลาดเที่ยวสนุกได้กุศลหนทางสะดวกสบายในวันเสาร์ที่ 23 และวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2567 ขอเชิญเที่ยวงานประจำปีปิดทองนมัสการขอพรหลวงพ่อสามพี่น้องและหลวงพ่อพัดพุทธสโรณวัดยางศรีเจริญตำบลหาดอาษาอำเภอสรรพยาจังหวัดชัยนาท
มีงานเข้า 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 เสียงใจเรากระซิบมาว่ามีงาน ตั้งแต่วันแรกพบสบตาเธอ ใจละเมอเจอ